รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นภินทร เชื่อมโยงผู้ประกอบการเข้ารับซื้อมะนาวจากกลุ่มเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรี ปริมาณรวม 14,300 ตัน เพื่อนำไปกระจายผ่านห้างค้าส่งค้าปลีก ตลาดกลางสินค้าเกษตรและโมบายพาณิชย์ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้ขายผลผลิตได้ล่วงหน้า เตรียมพร้อมรับมือฤดูกาลผลผลิตมะนาวที่กำลังออกสู่ตลาด และผลักดันให้ราคาดีตลอดทั้งฤดูกาล โดยกิจกรรมนี้กรมการค้าภายในได้ดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรในการขยายช่องทางการจำหน่ายผลผลิต โดยเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายรับซื้อมะนาวจากแหล่งผลิต ในจังหวัดเพชรบุรีมีเกษตรกรผู้ขาย 10 กลุ่ม 5 อำเภอ 33 ตำบลได้แก่อำเภอท่ายาง อำเภอแก่งกระจาน อำเภอชะอำ อำเภอหนองหญ้าปล้อง อำเภอบ้านลาด และผู้ซื้อ 9 รายเป็นผู้รวบรวม 6 ราย โรงงานแปรรูป 3 ราย มาทำสัญญารับซื้อมะนาวจำนวน 14,300 ตัน เพื่อนำไปกระจายไปยังตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตร ห้างค้าปลีกค้าส่ง และโมบายพาณิชย์
ครับในวันนี้ก็กระทรวงพาณิชย์นะครับ โดยกรมการค้าภายในเราก็พาคณะผู้บริหารของกระทรวงพาณิชย์นั้น มาจังหวัดเพชรบุรี มาที่อำเภอท่ายางแห่งนี้ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตมะนาวที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ และคาดว่าในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนนี้ผลผลิตมะนาวจะออกสู่ตลาดนั้นเยอะมาก คาดว่านะครับ ผลผลิตมะนาวจะมีราคาตกต่ำงั้นกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นั้นไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เราจะลงมาแก้ปัญหาล่วงหน้า โดยในเบื้องต้นนั้นเราได้นัด ผู้รวบรวมนะครับ ตลอดจน บริษัทที่ทำการแปรรูปนะครับ มาทำข้อตกลงการซื้อขายประมาณ 10,000 กว่าตันด้วยกัน และในขณะเดียวกันได้ประสานงานตลาดกลางนะครับ ก็มีตลาดศรีเมือง ตลาดล้านเมืองที่จังหวัดเชียงรายนะครับ มาเป็นศูนย์กระจายให้ก็อีกหลายพันตันด้วยกันนะครับ นี่คือแผนแรกที่เราเตรียมไว้ อีกส่วนหนึ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือว่า เราจะกระจายไปยังห้างชุมชนแล้วก็ปั๊มน้ำมันนะครับ ได้มีการประสานงานในเบื้องต้นไว้ครับว่าปั๊มน้ำมันนั้นเนี่ย ปกติแล้วไปเติมน้ำมันนะครับ ก็จะมีการแจกน้ำดื่ม เราก็จะให้งดการแจกน้ำดื่ม แต่แจกเป็นมะนาวแทน โดยให้สหกรณ์การเกษตรที่ของเกษตรกรที่ปลูกมะนาวเนี่ยรวมกลุ่มกันนะครับ แพ็คประมาณสัก10 ลูก แล้วก็แจกเมื่อไปเติมน้ำมันนั้นเนี่ยแจกมะนาว10 ลูกแทนน้ำดื่ม2 ขวดนะครับ ซึ่งจะตีมูลค่าอยู่ประมาณ4 บาท เราก็เชื่อว่าจะสามารถกระจายมะนาวในส่วนที่ oversupply เนี่ยทำให้ราคานั้นดีขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะประสานงานปั๊มน้ำมันต่างๆ พร้อมทั้งตลาดชุมชนเนี่ยคงไม่น้อยกว่า 2-3 พันแห่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้ได้มีการพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรแล้วขอให้รวมกลุ่มกัน และวางแผนในการรวบรวมสินค้า ที่ล้นตลาดโดยเฉพาะเบอร์ 2 กับเบอร์ 3 นะครับเราเชื่อเขาว่ากระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในจะแก้ปัญหามะนาวตกต่ำในปีนี้ได้ นะครับ ปริมาณวันนี้นะครับที่มาทำข้อตกลงเนี่ยก็ประมาณ 15,000 ตัน นะครับในวันนี้ที่เอาผู้รวบรวมก็ดีผู้แปรรูปก็ดีนะครับ 15,000 ตัน นะแล้วก็ตลาดกลางด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ซับไปได้ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็เตรียมแผน2รองรับแล้ว นะครับเชื่อมั่นครับว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะนาว ราคาคงไม่ตกต่ำในราคาที่เหมาะสมนะครับขอบคุณครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะแปรรูปไปทำเป็นมะนาวผงเป็นน้ำมะนาวนะครับในโครงการของจิตรลดา ซึ่งเป็นน้ำ มะนาวที่มีรสชาติที่ดีหอมหวาน